ولا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فصل أي هذا فصل. لو دعا مسلم على مسلم Jikalau berdoa oleh seorang muslim ala muslimin ke atas muslim ay akhar. ถ้าหากว่ามุสลิมคนหนึ่งได้ขอดุอาให้แก่มุสลิมอีกคนหนึ่ง ฟะกอละกอละอัลมุสลิมุตะก่อน ดังนั้นนะมุสลิมคนหนึ่งนั้นได้ขอดุอาว่าอัลลอฮุมมัสลุบฮู อัลลอฮุมมัสลุบฮุลอีมาน นะ อัลลอฮุมมะอายะอัลลอฮุอัลลอฮ์อุสลุบ นะ tanggan olehmu hu akan dia akan al-muslimah tulang. อัลลอฮ์จงถอดถอนออกไป นะกับ พี่น้องมุสลิมของฉันคนนี้อันอีมานอาการอีมาน อัลลอฮ์จงถอดการอีมานออกไปจากในเซต สมมติว่า เราดะยอบเรา อาซอเนสดะรกอละอียอ bermaksiat la ia ad-da'i นะแน่นอนผู้ที่ขอดุอาเช่นนั้นเป็นบาป บิซาลิกาไอบิซาลิกะดุอาด้วยกับดุอาดังกล่าวเนี่ยถือเป็นบาป วะฮันยักฟุรุอัดดาอี Dan adakah jadi kufur oleh orang yang berdoa bimujarradi hadza doa dengan semata-mata ini doa. มุสลิมได้กล่าวว่าแล้วผู้ที่ขอดุอาเนี่ยนะจะตกเป็นกุฟูรไหม นะ ด้วยเพียงแค่การที่ขอดุอาตัวเนี้ยอัลลอฮุมมัสลุบฮุลอีมานนะ เพียงแค่การขอดุอาให้อัลลอฮฺตะอาลาถอดถอนอีมานของเพื่อนของเขาเนี่ย นะพี่น้องเขาที่เป็นมุสลิมเนี่ย นะ การขอดุอาของเขาเนี่ยนะทำให้เขาตกมุตตัดไหมนะเป็นกาเฟรไหม คำถาม ฟีฮิไอฟีจาวาบิฮาดันอิสติฟฮาม Ada pada ya pada jawab bagi ini istifham มีอยู่ในการตอบกับคำถามอันเนี้ยฮันยักฟุรอัดดาอีบิมุญัรดิฮาดัดดุอาน วะญะฮานิไอกอลาน ada dua qaul li ashabina bagi ashab kami ay asy-syafi'iyah นะมีอยู่สองโกนด้วยกันสองทัศนะด้วยกัน ของนะอุลามะที่สนับสนุนมัซฮับชาฟิอี นะ ฮากาฮุมายัง telah hikayat akan keduanya qaulaini wajhaini ซึ่งที่ว่าได้เล่ากับทั้งสองโกนนั้นอัลกอดีฮุเซนอุลัยกอดีฮุเซนโดยเชคกอดีฮุเซนมินอาอิมมะติอัศฮาบินาหานkeadaan Qadi Husain เนี่ย daripada imam-imam นะ imam-imam ashab kami ไอมะชาชาฟิอียะห์เป็นส่วนหนึ่งจาก อิหมัมนะหัวหน้าของอุลามะที่สังกัดมัซฮับชาฟิอีนั่นแหละ ฮากาฟินฟาตาวา นะฟาตาวี pada kitab dia fin fatawi pada segala fatwa ในการตอบปัญหาของแก เชคกอดีฮุเซนนะได้เล่าเอาไว้ในการตอบปัญหาของแก มีคนถามปัญหานะนี่กับแกแกก็ตอบเอาไว้ นะอิหม่ามนะวะวีก็ไปคัดลอกมา อาซอฮุฮุมายัง bermakna terlebih sahih daripada kedua ya ai wajah ini อิหม่ามนะวะวีบอกว่าสำหรับโกนที่ซอฮีห์ที่สุดนะวัจญะห์ที่ซอฮีห์ถูกต้องที่สุดก็คือลายักฟุร tidak jadi kufur la ia ad-da'i ผู้ที่ขอดุอาต้นเนี้ย ไม่เป็นกาเฟร นะเพียงแค่การที่เขาขอดุอาว่าอัลลอฮุมมัสลุบฮุนอีมานเพียงแค่นี้นะไม่ทำให้ตัวของเขานั้นตกเป็นกาเฟร วะกัดยุฮตัจญูลิฮาซา Dan dibuat hujahkan lihada ay lihada al-wajhi alladhi huwa adamul kufri lihada ay lihada al-wajhi alladhi huwa adamul kufri และแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาได้ทำฮุจญะห์ได้ยึดหลักฐานนะกับวัจญะห์เนี่ย นะวัจญะห์ซึ่งที่บอกว่าไม่เป็นกาเฟรนี่นะ เอาหลักฐานมาจากไหนล่ะที่บอกไม่เป็นกาเฟร นะ การที่มุสลิมคนหนึ่งขอดุอาให้อัลลอฮฺตรัสถอดถอนอีหม่านของมุสลิมอีกคนหนึ่งเนี่ย นะไม่เป็นกาเฟรเอาหลักฐานมาจากตรงไหน ยุฮตัจญุบิกอลิลลาฮิตะอาลา นะเขาได้เอาหลักฐานด้วยกับโองการของอัลลอฮฺตะอาลาที่ว่าอิคบารอนอันมูซา อะฮิกายะตันอังกอลีมูซา นะยึดหลักฐานด้วยกับโองการของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้พูดนะได้ฮิกายัตได้เล่า นะ ถึงคำพูดของท่านนบีมูซา นบีมูซาได้กล่าวว่าร็อบบานัตมิสนะร็อบบานัตมิส ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu. Habis. Nabi Musa ได้กล่าวในการขอดุอาว่าร็อบบานาอัยยาร็อบบานา อิตมิสนะอิตมิส hapus olehmu โอ้อัลลอฮ์จงลบ ala amwalihim ke atas harta-harta mereka itu ahli Fir'aun. โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์จงได้โปรดทำการลบทรัพย์สมบัติของ ahli Fir'aun นะ washdud dan ikat olehmu ala qulubihim ke atas hati-hati mereka itu ahli Fir'aun และจงผูกบนหัวใจของพวกเขาเหล่านั้น ฟาลายุมินู maka tidak beriman oleh mereka itu ดังนั้นพวกเขานั้นไม่อีมาน นะไม่อีมาน นะจงทำลายทรัพย์สมบัติของพวกเขาและจงผูกหัวใจของพวกเขาเหล่านั้น Habis. นะเมื่อนบีมูซาขอดุอาเช่นนี้ก็ฟาลายุมินู maka tidak beriman oleh mereka itu พวกเขานั้นก็ไม่อีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลา นี่นบีมูซาขอให้อัลลอฮฺตะอาลาปิดหัวใจของพวกเขานั้นอย่าให้อีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลา หลักฐานจากอายะห์นี้แสดงว่าไม่เป็นกาเฟรนะ เพราะถ้าเป็นกาเฟรนบีมูซาก็ Habis. Al-ayata ay tammimin ayata. จงอ่านให้สุดเขาตัดมานิดเดียว Wa fi hadzal istidlal dan sabit pada ini istidlal ay istidlalil ayati ala adamil kufri ay istidlalil ayati ala adamil kufri และมีอยู่ในการยึดเอาหลักฐานของอายะห์ที่ว่าไม่อายะห์ที่บอกยึดเอาหลักฐานที่บอกไม่เป็นกาเฟรนี่นะ มีอยู่ในการยึดหลักฐาน มีอะไรล่ะนะซารุนอาดา นะซรนะฟีฮาซาคอมุกัดดัมนะซรุนมุบตะดะมุอัคครไออิชกาลุน ยะฮตายุอิลันนะซริ นะมีความคลางแคงมีความคลุมเครืออยู่ซึ่งที่มันต้องการไปยังการพินิจพิจารณาใคร่ครวญก่อน นะจะฟันธงเลยว่าไม่เป็นกาเฟรไม่ได้ นะจะต้องใคร่ครวญก่อน จะต้องพิจารณาในด้านอื่นๆด้วยนะ จะตัดสินว่าไม่เป็นกาเฟรเลยนะ ไม่ได้ นะจะยึดเอาหลักฐานจากอายะห์นี้แล้วก็ฮุกกลมเลยว่าไม่เป็นกาเฟร มันมีอิชกาล ไหนล่ะรูปของการอิชกาล วะอิงกุนนาอันนี้เขาเรียกว่ารูปของการอิชกาล วะอิงกุนนา dan sekalipun kami berkata และถ้าหากว่าพวกเรากล่าวว่า อินนาชะรอะมังกับลานาชะรอุลลานานะ ถ้าหากว่าพวกเรากล่าวว่าแท้จริงแล้วเนี่ยหลักการศาสนาของผู้ที่อยู่ก่อนจากพวกเรา มันกอบลานาก็คือไอมินอุมะมินมาดีนะจากอุมัตยุคก่อนๆก่อนจากอุมัตก่อนจากนบีของเรานะก่อนจากอุมัตของท่านนบีของเราเนี่ย ชะรอุลลานา jadi syarak bagi kami มันเป็นหลักฐานให้แก่พวกเรา นะมันเป็นชะเราะห์มันเป็นหลักการศาสนาให้แก่พวกเรา นะ มันเป็นหลักฐานให้กับพวกเราก็แสดงว่าไม่เป็นกาเฟร ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าหลักการของอุมัตยุคก่อนๆเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นหลักฐานให้แก่เราใช่ไหม ชะรีอะห์ของท่านนบีเนี่ยถูกส่งมาเพื่อยกเลิกใช่ไหม ยกเลิกชะรีอะห์ก่อนๆใช่ไหม จริงอยู่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้เราอีหม่านนะกับท่านนบีมูซาแต่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้ให้เราปฏิบัติตามชะรีอะห์ของท่านนบีมูซา โดยนี้นะมันมีอิชกาลอยู่เพราะอะไรนะ ถ้าหากว่าชะรีอะห์ของท่านนบีมูซาก็คือชะรีอะห์ของพวกเราไม่ว่ากันไม่เป็นกาเฟรแต่นี่มันไม่ใช่เป็นเช่นนั้นใช่ไหมล่ะ นะมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะหลักการของ นบีมูซาชะรีอะห์ของนบีมูซานั้นก็คือชะรีอะห์ของอุมมะห์ของท่านนบีมูซาส่วนของเราก็ของเรานะชะรีอะห์ของท่านนบีของเราก็คือของเรา ฮะบิสเราจะไปละหมาดนะตามชะรีอะห์ของท่านนบีมูซาซ้อไหมไม่ซ้อ ใช่ไหม แต่ว่ายิบเราต้องอีหม่านว่านบีมูซาเป็นนบีเป็นรอซูล แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราต้องไปตามแนวทางการปฏิบัตินบีมูซาละหมาดยังไงเราก็ละหมาดตามนั้นไม่ใช่ เพราะนบีของเราก็มีชะรีอะห์ของเรา ฮะบิสโดยนี้แหละมันมีอิชกาล ฟัสลุนไอฮาซาฟัสลุน ลา อักรฮัลกุฟฟารุมุสลิมัน อะลากะลิมะติลกุฟริฟะกาละละฮะวะกัลบุฮุมุตมะอินนุบิลอีมานลัมยักฟุรบินัสซิลกุรอาน ลาอักรฮัลกุฟฟารุมุสลิมัน jikalau telah mempaksa oleh kafir nah segala kafir musliman akan seorang muslim ถ้าหากว่าพวกกาเฟรเนี่ยมันได้ทำการบังคับกับมุสลิมคนหนึ่ง กาเฟรเอาปืนมาจี้ หรือเอามีดมาจิ้มที่คอ คนมุสลิม อักรฮะอาลากาลิมะติลกุฟรี ไออาลานุตกิกาลิมะติลกุฟรี ke atas bertutur kalimah kufur บังคับให้กล่าวกาลิมะที่ บ่งชี้ถึงการเป็นกุฟร นะ กาลิมะที่ว่าจำเป็นไปยังการเป็นกุฟร นะฟะกาละละฮะ maka telah berkata la ya an muslim laha ha faqala maka telah berkata ya muslim ha akan dia akan kalimah kufri หลังจากนั้นมุสลิมคนนั้นก็กล่าวกาลิมะกุฟรนั่นแหละ กล่าวกะลิมอนั้นเพราะถูกบังคับนะไม่กล่าวไม่ได้เดี๋ยวก็ นะกาเฟรฆ่า ก็เลยต้องกล่าวไป แต่ว่าที่กล่าวไปนะวะกอนบูปาดฮันบมลฮาตีมุสลิม ในสภาพการที่หัวใจของเขาเนี่ยมุตมะอินนุมบิลอีมาน tetap dengan iman มั่นคงการอีมาน หัวใจไม่ได้ ยติกอดตามคำพูดไม่ใช่ ถ้าเช่นนั้นยอบเราลัมยักฟุรบินัสซิลกุรอานเนส tidak jadi kafir lah ya an muslimu นะบินัสซิลกุรอาน dengan nas dari Al-Quran นะไม่เป็นกาเฟรนะด้วยกับหลักฐานที่มาจากอัลกุรอานหรือว่าไม่เป็นกาเฟร ไหนหลักฐานล่ะ ที่บอกว่า ถ้าหากว่าคนกาเฟรมาบังคับให้คนมุสลิมกล่าวกับกะลิมอกูฟูรเนี่ยไม่เป็นกาเฟร หลักฐานข้างในบอกว่าไอ้กะกอลีตะอาลามันกะฟะรบิลลาห์ นะมันกะฟะรบิลลาห์มินบะดีอีมานิฮิ นะอิลลามันอุกริฮะวะกอนบูมุตมะอินนุมบิลอีมานนะ อัลลอฮฺตรัสได้กล่าวว่ามันกะฟะรบิลลาห์บุคคลใดใครก็ตามที่เขาปฏิเสธอัลลอฮ์ มินบะดีอีมานิอีมานิมันภายหลังจากที่เขาอีมานแล้วนะอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้ว นะ อีมานแล้วหลังจากนั้นเป็นกาเฟร อิลลามาเลงกันเว้นแต่ว่าจะไม่เป็นกาเฟรนะมันอุกริฮะ mereka yang dipaksakan akan man wa qalbu man mutmainnun bil iman นะเว้นแต่ว่าผู้ที่เขานั้นถูกบังคับนะให้เป็นกาเฟร แต่ว่าในสถานการณ์ที่หัวใจของเขานั้นนะมั่นคงการอีมานอันนั้นก็ไม่เป็นไร ฮะบิส หลักฐานจากอายัดนี้นะบ่งบอกว่า นะมุสลิมถูกบังคับนะให้กล่าวกะลิมอกุฟรนั้นไม่เป็นกาเฟร วะอิจมาอิลมุสลิมีน dan ijma' นะมุสลิมนะอิจมะอุลามะอิลมุสลิมีนและ นะลัมยักฟุรนะบิอิจมาอิลมุสลิมีนนะด้วยการลงมติของอุลามะมุสลิม ไม่เป็นกาเฟร atau ไปที่นัสซุลกุรอาน วะฮาลิลอัฟฎอลุอายะตะกัลลัมบิฮาลิยะซูนนัฟซะฮุมินัลกอตลิ นะจริงอยู่ว่า ไม่เป็นกาเฟร นะจริงอยู่ไม่เป็นกาเฟร แต่ว่า เราจะกล่าว นะ เราจะกล่าวการที่เรากล่าวกับกะลิมอนั้นกับการที่เราไม่กล่าว นะอันไหนมันอับดอนกว่ากัน อันไหนมันประเสริฐกว่ากัน เพราะบางทีถ้าเรากล่าวบางทีเราอาจจะโดนฆ่าตายก็ได้นะ ท่านรู้ใช่ไหมกลุ่มกาเฟรเปลี่ยนใจ เรากล่าวเสร็จปุ๊บมันฆ่าเหมือนกัน ทีแรกคิดว่ามันจะไม่ฆ่ามันขู่ ฆ่าด้วย วะฮาลิลอัฟฎอลุ dan adakah อัลอัฟฎอลุ yang terlebih afdal และเขาบอกว่าสระอันที่อัฟฎอลเนี่ยอายะตะกัลละมา ialah bahawa bercakaplah ia al-muslimu biha bi kalimatil kufr เขาบอกอันที่อัฟฎอลนะให้มุสลิมผู้ถูกบังคับนะให้เขากล่าวกับกะลิมะกุฟรนั่น ทำไมล่ะลียาซูนัฟซะ supaya memelihara lah ia al-muslimu nafsa akan diri ya nah diri al-muslim นะริยาซูนะมินัลกอตรี daripada kena bunuh เพื่อว่าเขานั้นจะได้รักษาตัวเขาจากการถูกฆ่าให้กล่าวไป นะกะลิมะที่บ่งบอกถึงการกุฟร นะ อันนี้ต้องเป็นคำถามก่อนนะ อับดอนไหมประเสริฐไหม นะการที่เขานั้นจะกล่าว นะกับกะลิมะกุฟูรเพื่อเป็นการรักษาตัวของเขานะจากการถูกฆ่า หรือว่า อะไรหรือว่าไม่ต้องกล่าวอะไรดีกว่ากัน กล่าวหรือไม่กล่าว ฟีฮีไอฟีจาวาบิฮาดัลอิสติฟฮามมีอยู่ในการตอบคำถามอันเนี้ย ฮาลิลอับดอลุอายะตะกัลละมาซุบฮานัลลอฮ์ ปิดโทรศัพท์ก่อน ปิดโทรศัพท์ กดออก